ไม่รู้พี่มันก็ปล่อยให้คุณช่องแชทเข้ามาก็
ลองดูก่อนรอบนึงก็ได้ไม่เป็นไรเลยเอ้ยแต่เกมนี้มันเล่นได้เยอะนี่ให้เข้าไปเถอะ
วันนี้ไม่ได้หลายคนก็ให้เข้ามาเถอะ ไอ้เหี้ย <laughs> กูว่ากูอยากกระทืบพี่กิฟต์ว่ะจริงๆไงเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะตะกี้
เสียงคลิปไง
เดี๋ยวพี่กิฟต์เลยรอเหี้ยอะไร
ทำไมมันเป็นเลข3ไอ้ขี้หน้าโคตรเอ๋อเลย
นี่คืออะไรอันนี้คืออะไรนี่กูทำอะไรตีเหรอ
ไอ้ขี้หน้าเหมือนโนบิตะเลยสัตว์
อ๋อแล้วมันไม่บอกว่าใครเป็นใคร
อ๋อหมายเลข1หมายเลข2ไอ้เหี้ยเลขไงเป็นเลขไงผมเลขอะไรเลข3
กูขอโหวตไม่เล่นต่อ
เหี้ยเตียงนี่เตียงผม
เฮ้ยฮัลโหลว่าไงเฮ้ย
น้อง
น้อง
ฮัลโหล
กดไมค์กับปุ่มอะไร
น้องน้องน้องทำอะไรน้อง
กดไมค์กับปุ่มอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยแป๊บนึงเอ้ย
คุณก็จะรู้จักชื่อผมก็ได้ ผมคือตัวแทนแห่งความดี คือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม
เอ่ย
เอาล่ะ อันนี้คือยังไงเนี่ย Player must make it to the other side. Player can only move during green. อ๋อ ก็คือไปในเกมเลยเหรอ
ปล่อยคนข้างหน้าปล่อยคนข้างหน้าได้ครับ
โอ้ยตายแล้วผมตายแล้ว What the fuck เชี่ยอะไรวะเนี่ย มาถึงตายเลย What the fuck โอ้มันไปหลบตรงหลังหินได้เหรอ โหแป๊บเดียวแม่งเหลือ3 คน เฮ้ย เหลืออยู่คนเดียว เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ห้ามหันหน้าด้วยห้ามหันหน้าด้วยพี่
ไม่มันไม่ได้ห้ามหันหน้าเว้ย มันหันหน้าได้เนี่ยเห็นปะ
มีคนบอกว่าห้ามหันหน้าเนี่ย
หันหน้าได้เนี่ยไอ้นี่มันหันยังหันหน้าเข้าเลย ไม่คือมันลื่นเว้ยพื้นมันลื่น พื้นมันลื่นมันเราต้องหยุดก่อนที่มันจะมีสัญญาณหยุดอ่ะ
คือมันเดินได้แค่แป๊บเดียวพี่มันเดินได้แป๊บเดียวจริงๆเหรอประมาณแบบแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยพื้นแม่งโคตรลื่นเลย ไปปิดไป กดมาแล้วเร็วกดมาแล้วอยากจะเล่นแล้วอยากจะเล่นแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
เหี้ยเด็กเหี้ย
ใหญ่มากมาก
เฮ้ยมันไอ้น้ำสไลด์ เฮ้ยไป
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงเดินอยู่ตะกี้
เฮ้ยมันอ๋อมันหลบทัศนวิสัยด้วยนี่หว่าหลังหินน่ะอยู่หลังหินแล้วมันขยับได้
ไอ้ไฟมัน timing ว่ะไอ้ไฟมัน timing
ตายหมด
ทำตัวพับ
ไอ้ไฟมัน timing ไฟมัน timing
เฮียมีแต่คนตัวจี๊บอ่ะมีแต่ตัวจี๊บอ่ะ
ไอ้ไฟมัน timing เป็นไงเด
ไอ้เหี้ยกูแพ้ไม่ได้ใช้เงิน
ตายกันหมด
แม่งหันมาทีเดียวแม่งตายสาม
My god
มันเวลาดิเอากลับมาแล้วครับเกิดมาแล้วครับเกิดมาแล้วครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิก
หมายเลขที่5มาร่วมมือผมได้ อยู่ไหนแต่ว่าได้
หลังเข้า
จุจุจุ
อู้
จุนะจุจุ หมายเลข21
อุ้ย
ครับสวัสดี
เอ้ยเอาตาย
เฮ้ย
เอาผมตกตายโถ่เอ้ยที่จะรอดอยู่แล้ว What the fuck แล้วไอ้แทนอะไอ้แทนรอดอยู่ดิ
พี่อย่าทิ้งผมอย่างนี้ไม่ได้นะพี่จ๋า
เฮ้ยไทยรอดอยู่เหรอ
ไอ้ใต้เด็กเฟรด
ไอ้แทนน่าจะรอดอยู่ไอ้แทนมันปิดไมค์เงียบเลย
นี่ไอ้ไฟพูดว่าไอ้ต้าไอ้เด็กเปรต
เออนะ
ไอ้แทนรอดอยู่ไอ้แทนรอดอยู่
ไอ้มันอยู่เลขอะไรวะมัน
เบอร์สองไอ้แทนเบอร์สองมันถือไม้อยู่มันจะไปไล่ตีคน
เลขสองว่ะ หาไม่เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเจอเลยไปแล้วดิ ที่ไหนวะเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้แทนโดนไอ้แทนไอ้แทนสองวิสองวิสองวิโอ้ วิสุดท้าย
ไอ้เหี้ยอะไรกูจะรอดตะเกียบแม่ง
ไม่ทันเหรอ
กูหนีมาตั้งนานไอ้
ตายตายวิสุดท้าย
หมดแล้วจริงๆใช่ไหม
โดนระเบิดอีกแล้วเนี่ยเหี้ยอะไรไฟต้องรวมกลุ่มไอ้สัตว์พี่ใหญ่พี่ใหญ่ต้องรวมกลุ่มแล้วพี่ เชี่ยเอาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่แต่อันนี้ไม่ใช่พื้นน้ำแข็งนี่หว่าอันนี้ไม่ใช่พื้นน้ำแข็ง ไม่น่าเป็นไร
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
ฉันเต้า
โอ้ยสบายปัวสบายปัว
โคตรง่าย
อ้าวใครตายกันบ้างครับเนี่ยใครตายกันบ้างครับ
เอ้ย เรื่องแบบนี้ดวงเป็นเปล่าครับ
ไอ้คิดว่านานจะไว้จัด
เฮ้ยหันไปได้แล้ว
ทิ้ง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 
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ครับนิ่งไว้
ปากอย่าเม้มปาก
นิ่งไว้ครับ
แล้วเรา
เฮ้ยสบายสบายเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้เทคนิคแล้ว
อ้าวรีบไปไหนครับน้อง
จะรีบไปไหนครับน้อง
1 นาทีแล้ว
ไม่รีบนะไม่รีบนะ
ไงวะไอ้เลขหนึ่ง ฮะไอ้เลขหนึ่งรอดได้ยังไงเนี่ย
ชิวชิวปะวะถามจริง ชิวชิวปะวะ
หน่อยคนยังไม่เข้าเนี่ย
เฮ้ยซีแนทซีแนทไหวเปล่าซีแนท ซีแนทไหวเปล่าซีแนท เฮ้ยใครยังอยู่ตรงนั้นอะใครยังอยู่ตรงกลางกันอะ
เฮ้ยกูต่อยด้วยอย่าเข้ามากูต่อยด้วย
มันมีคนนึงยังอยู่ตรงกลาง30 วินะครับน้องจะไม่ทันแล้วนะครับวิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยครับ แตก
นี่เหลือ14 คน
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ไอ้ที่ตายคนสุดท้ายตะกี้แหละไอ้ตากู
น้องอยู่คนสุดท้ายเหรอครับ ช้าเกินไปนะครับน้อง
พี่ผมเบอร์หนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตะกี้มือกันเรียนอยู่ติดขอบ
เรียกอะไรอะเรียกอะไร
ไปแล้ว
ไอ้อยากปั่นอีก
ใครวะ ใครวะสัตว์
เอา จาน
เอาลูกบัว
ไอ้เชี่ยลุงบ่วงนอนตัวสั่น
ลูกบิ๊กบ่วง
เยี่ยวแตกปะเนี่ย
นั่งกอดเข่าเยี่ยวแตก
อ่ะแล้วมันมี7 คนแล้วจะแบ่งยังไงอะ
ก็จะต้องมีคนหนึ่งที่ซวยสัสๆแน่นอนนะพี่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือเป็น2 2 1
อ๋อไม่มีสีชมพู
อ๋อหรือว่ารอดไปเลยวะไอ้คนหนึ่ง
เออว่ะเป็นตัวฟรีไงในเกมไง
เฮียตัวฟรีรอด
ตัวฟรีรอดแบบชิว
ข้ามูลหมอกับพี่บอกดูดิ ทีมเนี่ย
เอาว่าเฮียคิมซองบวง อย่างเอาเลยว่ะ
ชักสเกีย
เฮ้ยแต่พูดถึงนี่คือแบบว่ามันสร้างได้40 คนนี่ถ้าเกิดเราชวนมาครบนี่น่าจะได้นะ
ทุกคนเป็นแบบสตรีมเมอร์หมดนะ
เออใช่พี่
เออจริงๆได้อยู่นะน่าชวนอ่ะ
ลองไปถามดู
เออใช่ใช่อ๋อกูกำลัง
ว่าน่าจะ work
โอ้โหเฮียเขียว17ไอสัตว์ ไม่มีทางชนะ
ไอ้ขี้แดงเยอะเลย
เฮียแต่ด่านสควิดเกมมันน้อยจริงๆอะมันน่าจะมีชักเยอะ
โอ้ยอะไร ย เนี่ยเลย
อ๋อนี่ไงสีแดงมันมี3คนโชคดี
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ด่านที่นี่
เฮ้ยแต่ว่ายังไงก็ต้องมีคนรอดอย่างเงี้ยเพราะมัน3อันเท่าเดิมเลยนึกว่ามัน
ไปก่อน
น่ะควรพูดไปก่อนเลยครับ
คนละแผ่นก็ล่ะ ท่านประธานกลางช้าครับซ้ายหรือขวา
ไปเลยครับผมเบอร์9ไปก่อนเลยครับ ผมเชื่อมั่นครับผมเชื่อมั่นในตัวคุณครับเบอร์9
ผมซ้ายขวา
เฮ้ยเบอร์9ขวาเบอร์9ไปเบอร์9ขวา
พี่บอกว่าเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ตัวนักเลงในเรื่อง
ไปหนมๆไปหนม
ผมเลยเหรอ
เออไปหนมๆหนมๆซ้ายเบอร์9ขวาไป
หลบหน่อยก้าวหลบหน่อย
ขวาเกินเลยจัด
ผิดจุดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่แก้แค้นให้แล้วไป
ไอ้เหี้ย
ไปหนมๆไปซ้ายหนมๆไปเดี๋ยวพี่ขวาเอง
ผมไปซ้ายนะ
เฮ้ย
เอาพี่บวงขวา
อ้าวพี่บวงขวาเลยเนี่ย
สังคมมันเหลี่ยมสังคมมันเหลี่ยม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เหลี่ยมเยอะ
ไอ้นี่ด่านใหม่ปะเนี่ย
ไม่ด่านอะไรอ่ะ
ลาวาวาแล้วเนี่ยเออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สังคมมันเหลี่ยมว่ะ
เฮ้ยหนมๆให้เงินพี่เถอะ
นี่ไงเงินพี่เธอ เฮ้ยเป็นไปได้มันน่าจะจบเลยว่า
เฮ้ยไวเนี่ยอันนี้ไวจีเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ดีต่อย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่เคยชนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยตายหมดแล้ว
ไม่มีใครชนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอ่ะ
ที่มันท่าเต้นไม่คนเหี้ยเลยจ้า
โอ้ my god
ไอ้เชี่ยนมมันรวยแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่บอกล้างแค้นพี่บอกล้างแค้นให้ผม
เออเห็นแล้ว ไอ้หน้ายิ้มมันนั่งจ้องอยู่
มีคนอื่นสนใจด้วย
ตาท้ายน้องตาท้ายตาท้ายกดกดกดเลยกดเลยน้องกดเลย
นี้คนเดียวนี้
ใครแม่สุดสลัด
<laughs>